สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะยืนอยู่กันกับน้องเอมี่นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะพบเจอกับน้องเอมี่นะคะ เอมี่ก็อัปเดตเป็นรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งให้ชมอีกเช่นเคย แล้ววันนี้นะคะนำเสนอเป็นรถ Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว V ค่ะ ขับสองนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลค่ะ คันนี้นะคะ ราคาเปิดขายที่เพชรยนต์อยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถมือเดียวป้ายแดง รับประกันเรื่องโครงสร้างค่ะนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยค่ะ บุ๊กเซอร์วิสศูนย์ ครบถ้วนแน่นอนนะคะ แล้วคันนี้นะ ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้นถูกๆเลยค่ะ เริ่มต้นเพียง สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตลอดสัญญานะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะพี่ๆท่านใดสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก เบอร์เอมมี่ด้านล่างใต้คลิปขวามือทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แอดไลน์ได้เลยตามเบอร์โทรนะ มาเดี๋ยวเอมมี่นะคะ พาชมรายละเอียดรอบคันกันนะคะ เราเริ่มจากด้านหน้ากันเลยสำหรับด้านหน้านี่เลยค่ะนะคะโคมไฟคู่หน้านะเป็นไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะไฟเป็นอของ Bi-Beam แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Daytime Running Light ค่ะนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมค่ะพี่นะ สวยๆเลย ถัดลงมาด้านล่างค่ะนะคะ เป็นไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยจากโรงงานนะ นี่ค่ะ ป้ายทะเบียนนี้เลยค่ะพี่ เก้ากไก่นะคะ นอนในหนึ่งสี่ห้าศูนย์ กรุงเทพมหานคร ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยค่ะ ตัวรถนะคะเป็นรถสีขาวมุกนะรถสีสวยๆเดิมๆ สีเนียนๆรอบคันนะคะ สีไม่มีเพี้ยนไม่มีกลับสีไม่มีสาดสีมา สีเดิมตรงเล่มค่ะนะคะ ตัวล้อนะคะเป็นล้อแม็กอลลอยขนาด สิบแปด นิ้วค่ะพี่ แม็กนี้เป็นแม็ก two-tone นะ เป็นล้อแม็ก two-tone นี่เลยนะคะ ยางนี่เป็นยางอ่าปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ยางยี่ห้อดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม นะยางใหม่ๆ ดอกยางเหลือๆเยอะๆอย่างนี้ใช้งานได้ยาวๆนะคะ รู้กันอยู่นะคะสำหรับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนี่เป็นรถใหม่ป้ายแดงนี่รุ่นนี้อยู่ประมาณล้านสี่แสนกว่าบาทนะคะ วันนี้มือสองเนี่ยเหลืออยู่แค่ แปดแสนแปดหมื่น นะ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วแต่รุ่นแล้วแต่เลขไมล์แล้วแต่สภาพตัวรถนะคะ บางที่ขายถูกหน่อยค่ะเนี่ยแต่ต้องแลกมากับความเสี่ยงของตัวสภาพตัวรถนะคะ นี่สวยๆเลยคันนี้นะ กระจกมองข้างนี่พับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งค่ะนะคะ การเปิดประตูคันนี้นะเป็นโครเมียมนี่สวยๆเลย กระจกทุกบานนะคะ มีตาโตโยต้าทุกบานนะ กระจกไม่แตกไม่เปลี่ยนมาเดิมๆโรงงานรอบคันค่ะพี่นะคะ แล้วก็ฝั่งประตูคนขับนี้จะเป็นสีอ่าดำนะคะดำกับน้ำตาลนะ หนังเป็นหนังสีน้ำตาลนะคะ กระจกปรับระบบออโต้สี่บานเลยค่ะนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะ นี่กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ สวยๆ นี่ค่ะ โครงสร้างเดิมๆโรงงานนะคะน็อตไม่มีขยับ โครงสร้างสวยๆ เม็ดอาร์ครอยหัวน็อตแต่ละจุดสวยๆเลยนี่ก่อนประตู เห็นไหมคะ ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลค่ะนะคะเบาะหนังสีน้ำตาลเดินด้ายสีขาวเบาะคู่หน้านี้จะปรับไฟฟ้านะ หนังสวยๆเดิมๆสภาพดีๆนะ หนังไม่มีรอยแตกรอยยับนะคะ คือภายในนี้เราปรับสภาพให้เรียบร้อยหมดแล้วนะ ภายในเราปรับสภาพให้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะพี่รถไม่มีช้ำแน่นอน พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหนัง multifunction นะ ตกแต่งลายไม้สวยงามนะคะ มาพร้อมกับตัว Paddle Shift ค่ะนะคะ เกียร์มือ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้ดูเลขไมล์กันนะคะ ขึ้นด้านในเลยปุ๊บ อ่ะ นี่ค่ะนะคะหน้าปัดเรือนไมล์นี้แสดงผลแบบดิจิตอลค่ะ เลขไมล์ใช้งานนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน นะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโล ตัวนี้ไมล์เดิมไมล์แท้นะ รถใช้งานมา หก ปีวิ่งแสนสอง ตกวิ่งปีละประมาณไม่ถึง สองหมื่น โล ถือว่าใช้งานน้อยเลยนะคะ หน้าจอนี้เป็นจอทัชสกรีนค่ะนะคะ ของ Toyota แท้เลยนะ พร้อมกล้องถอยหลังนะคะ แล้วก็ตัวระบบ Navigator นะคะ พร้อมกับเชื่อมต่อบลูทูธแอปพลิเคชันต่างๆทุกอย่างคือใช้ได้หมดแล้วนะใส่แผ่น ซี ดี ได้นะคะ แอร์นี่เป็นแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลค่ะนะคะ แล้วก็คอนโซลกลางนี่ตกแต่งลายไม้สวยงามนะคะ แล้วก็เกียร์นี้เป็นระบบอัตโนมัติค่ะ ปุ่ม Eco Mode นะคะ Power Mode นะ สวยๆเลยคันนี้ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ มาลองขับก็มาหาเอมมี่ได้นะคะ ที่เพชรยนต์นะ มาหาเอมมี่ได้เลยที่เพชรยนต์เปิดบริการทุกวันเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋าไม่มีวันหยุดนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะกระจกเดิมโตโยต้าทุกบานนะเห็นไหมคะกระจกเดิมโตโยต้าทุกบาน รับประกันเลยนะว่ารถของเรานะคะ เดิมๆโรงงานนะคะ รถไม่มีชนหนักแน่นอนลูกค้าได้ไปก็คือคุ้มค่านะคะ เรามาตรฐานนี่สำคัญอยู่แล้วนะนี่โครงสร้างเดิมๆสวยๆนะคะน็อตเม็ดอาร์คไม่มีขยับโครงสร้างสวยๆเลยสำหรับที่นั่งแถวกลางค่ะ ตัวเบาะนี้ก็เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะ หนังเดิมๆเหมือนกันนะ เบาะไม่ขาดไม่ยับไม่ยุ่ย มาพร้อมกับตัวปลั๊กไฟบ้านนะคะ เสียบให้ชาร์จถึงสองตำแหน่งนะ นี่ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม อยากสอบถามเพิ่มเติมก็ add ไลน์เบอร์โทรได้ ขอรูปภาพ ขอ location ร้านได้เลยสำหรับด้านท้ายนะคะ ตัวไฟท้ายนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะ โคมสวยๆ ไม่มีรอยแตกนะคะ โคมสวยๆ ไม่มีรอยแตก สภาพเนียนกริบเลยคุณพี่จ๋านะคันนี้ นี่ค่ะ ด้านหลังนี้เป็นคิ้วโครเมียมนะคะ คิ้วโครเมียมคาดยาวเลย พร้อมกับตัวโลโก้ Fortuner ประทับอักษรนูนนะคะ สภาพดีๆ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ โครงสร้างน็อตฝาท้ายน็อตไม่มีขยับเม็ดอาร์คเดิมๆนะเม็ดอาร์คเรียงเม็ดสวยๆอย่างนี้นี่ค่ะคุณลูกค้าจ๋านะจ๊ะท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะก็ติดต่อสอบถามกันได้นะคะรับประกันเลยว่าซื้อกับเรานี่ลูกค้าได้ความสบายใจแน่นอน เบาะที่นั่งแถวสามนี่คือ signature ของ Fortuner เลยนะ คือแขวนขึ้นไป บางท่านชอบ บางท่านไม่ชอบนะ ก็คละกันไปค่ะนะคะแต่ว่าด้วยโลโก้นะคะของ Fortuner นี่เห็นไหมคะ เครื่องมืออยู่ครบเลย ไม่จุกจิกนะคะ เป็นรถครอบครัวที่ไม่จุกจิก ใช้งานง่ายดูแลง่ายนะคะ คันนี้นะคะ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นเจ็ดที่นั่งนะ รุ่นนิยมนะ เป็นรุ่นยอดฮิตกัน ท่านใด พ่อแม่ท่านใด พี่ๆน้าๆอาท่านใดนะคะ ที่มีแผนอยากจะได้รถเจ็ดที่นั่งมือสองแล้ว อยากได้รถที่ซื้อแล้วสบายใจก็แนะนำเป็นคันนี้นะคะ ตัวรถนี่สวยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สภาพเนียนกริบค่ะนะคะยางปียี่สิบสี่นะ ยางยี่ห้อดันลอปปียี่สิบสี่ทั้งสี่เส้นเลย แล้วก็ช่วงล่างเนียนๆไม่มีสนิมนี่ค่ะ กระจกเดิมโตโยต้าทุกบานนะ กระจกเดิมโตโยต้าทุกบาน เห็นไหมคะนี่สวยๆค่ะนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นถูกๆเลย พร้อมผ่อนอยู่ที่เริ่มต้นเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูกค้าดาวน์ หนึ่งแสน ลดค่างวด สองพัน ค่ะ ดาวน์ สองแสน ลดค่างวด สี่พัน เอาที่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะ ว่าจะดาวน์เท่าไหร่ ฟรีดาวน์อะไรยังไงก็มาพูดคุยรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์นี่ค่ะ เห็นไหมคะ โครงสร้างเดิมๆ สวยๆ เนียนๆ อย่างนี้นะคะ สบายใจได้เลยซื้อกับทางเอมมี่ที่เพชรยนต์นะคะไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ หลายๆท่านอาจจะรอดูห้องเครื่องกันนะ เดี๋ยวชมกันเลยค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี เครื่องยนต์ดีเซลค่ะนะคะ เครื่องยนต์นี่ไม่มีอาการสั่นอาการไอนะคะ เลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มนะคะ เครื่องยนต์สวยๆเลยเนียนๆกิ๊บๆนี่ค่ะ เลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มเห็นไหมคะ รอยมาร์กรอยแต้มสีแต่ละจุดจากทางโรงงานยังอยู่สภาพเดิมอยู่นะคะ เครื่องยนต์ไม่เคยถูกการยำมาค่ะ ไม่เคยถูกการแกะการผ่ามานะคะนี่เลยเห็นไหมคะ สวยๆเนียนๆอย่างนี้นะฝากระโปรง น็อตเดิมๆโรงงานน็อตไม่มีขยับเป็นอาร์คสวยๆเห็นไหมคะ ไม่เคยแกะนะฝากระโปรงไม่เคยแกะ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบ นี่ นะ รอยน็อตรอยเม็ดอาร์คพวกนี้นะคะคานแก้มด้านขวา สวยๆสวยๆค่ะนะคะคันนี้สวยๆค่ะ นะโตโยต้า Fortuner เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซลนะคะรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลตกวิ่งปีละไม่ถึง สองหมื่น โล นะคะเดี๋ยวเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะ ของเหลวดูแลให้ค่ะ แผ่นเพจ เดิมๆสวยๆนะคะ นี่เลย เห็นไหมคะน็อตเป็นอาร์พวกนี้เดิมๆสวยๆนะน็อตไม่มีขยับโครงสร้างเนียนกริบคันนี้สนใจก็ติดต่อสอบถามน้องเอมมี่ได้รับประกันว่าสวยนะคะสวยงามเนียนกริบแน่นอนนะคันนี้นะสนใจก็ติดต่อได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะชมคลิปนี้แล้วนะสนใจอยากเป็นเจ้าของรถ Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว V ขับสองค่ะนะคะรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลค่ะกับราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ รถสวยๆสภาพเนียนๆกริบๆคันนี้นะคะราคาดีแน่นอนนะรับประกันเลยว่าโครงสร้างสวยๆเดิมๆโรงงานนะด้วยสภาพตัวรถที่เรารับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะได้รถดีรถสวยคุณภาพดีแน่นอนนะคันนี้นะสนใจคันนี้นะคะติดต่อได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะ add ไลน์เอมมี่ที่เบอร์โทรได้เลยหรือขอ location ร้านได้เลยนะรับประกันว่าจบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อมาได้เลยนะคะขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามชมคลิปวิดีโอจนจบนะและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้นะสวัสดีค่ะ